BrytonRider ห้าสามศูนย์ เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์เปลี่ยนแบตเตอรี่ของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ซึ่งเป็นเกรด Garmin นะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ของเครื่อง BrytonRider ห้าสามศูนย์ เครื่องนี้นะครับ เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็คือชาร์จไฟเต็มแล้วเปิดใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับ อันนี้มาก็ กดเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของทางร้านร็อคลีไบค์ ก็เป็นเกรด Garmin ก็จะมีสายไฟสามเส้นนะครับ แต่ของ Bryton ใช้แค่สองนะครับ ก็ จะตัดเส้นสีขาวไม่ได้ใช้ก็คือเส้น thermistor นะครับ ก็ตรงนี้ มีปริมาณความจุมากกว่าของเดิมนะครับ ก็จะ ใช้งาน ได้นานขึ้นนะครับในการ run time นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการแล้วก็ test การชาร์จก่อนที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นแบตเตอรี่สดใหม่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่แบตเตอรี่ที่คุณภาพต่ำที่มีขายใน เว็บไซต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ